ถ้าคำว่าขี้เกียจมันทำให้ชีวิตของกูดีขึ้นป่านนี้กูก็คงเป็นมหาเศรษฐีไปแล้ว เรื่องราวของพ่อหนุ่มหน้าตาสุดหล่อเหลาที่ต้องถูกจับมาใส่หน้ากากเหล็กแถมยังต้องกลายเป็นนักโทษโดยที่ไม่ได้ทำความผิดหรือเคยทำชั่วเลยสักครั้งทำให้พ่อหนุ่มคนนี้ต้องมึนงงสับสนและใช้ชีวิตแบบปวดเศียรเวียนเกล้าเพราะโดนจับมาขังแบบที่ไม่ได้มีใครบอกอะไรเออใครมันจะไม่งงแล้วเรื่องราวความมึนงงของพ่อหนุ่มคนนี้จะเป็นจังไดเรามารับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยนะจ๊ะคนดีทุเรศทุรังฟิล์มภูมิใจเสนอคนหน้ากากเหล็กผู้พลิกแผ่นดินให้เสียงภาษาไทยการสปอยโดย Gaming Follow เดาเดาเดาวันนี้ผมมีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำบริการ YouTube Premium ของแท้ราคาเพียง ห้าสิบห้า บาทต่อเดือนดูหนังฟังเพลงไม่มีสะดุดดู YouTube แบบไม่มีโฆษณามากวนใจใช้ได้หลายอุปกรณ์พร้อมใช้งานแอป YouTube Music แถมยังฟังเพลงฟรีๆในขณะล็อกหน้าจอได้ด้วยสมัครง่ายใช้เพียงแค่อีเมลมีแอดมินคอยดูแลทุกขั้นตอนไม่มีสัญญาผูกมัดยกเลิกได้ทุกเวลาเพียงแค่บอกว่ามาจากช่อง Gaming Follow รับวันใช้ฟรีเพิ่มทันที ห้า วันหากสนใจคลิกลิงก์ด้านล่างสแกน คิว อาร์ Code หรือแอดไลน์ แอท ที ยู บี อี สามหกศูนย์ คำเตือนคลิปต่อไปนี้เป็นการสปอยหนังเราข้อมูลทั้งหมดเอามาจากในหนังถ้าหากข้อมูลผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากโลกมนุษย์หรือไม่เหมือนกับวิกิพีเดียหรือตำราบทเรียนใดๆก็ขออภัยด้วยเพราะผมมาสปอยหนังไม่ได้มาอ่านประวัติศาสตร์ให้ทุกท่านฟังเรื่องราวเริ่มขึ้นที่ปารีสในปี หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสอง ซึ่งอยู่ในยุคที่แร้นแค้นของประเทศฝรั่งเศสเนื่องจากกษัตริย์หลุยส์ที่ สิบสี่ ทำตัวไม่น่ารักเพราะสนใจแต่ความรื่นเริงมากกว่าการทำราชการบ้านเมืองแถมยังก่อสงครามนู่นนี่นั่นไม่หยุดไม่หย่อนซึ่งมันก็เป็นผลพวงให้ประชาชนต้องอดอยากปากแห้งเพราะพืชไร่ที่ทุกคนอุตส่าห์ช่วยกันทำก็ถูกส่งไปให้ทหารแนวหน้าและหลั่งไหลเข้าไปในวังจนหมดทำให้ประชาชนพากันเดือดร้อนและเริ่มออกมาต่อต้านการปกครองแบบทุเรศทุรังถึงแม้ว่าเสียงของพวกเขาจะไม่มีแรงแค่ไหนก็ตามเออยังไงก็ดีกว่าอดอยากจนตายซึ่งการปกครองแบบทุเรศทุรังมันก็ทำให้ทหารเสือผู้โด่งดังทั้งสี่ทำการเกษียณตัวเองออกมาหาอย่างอื่นทำถึงสามคนเพราะหมดศรัทธากับกษัตริย์หลุยองค์นี้เต็มทีและเออใครมันจะไปอยู่ได้ซึ่งมันก็เหลือทหารเสืออยู่แค่คนเดียวที่หน้ามืดตามัวรับใช้บักหลุยเขามีชื่อว่านาตายังเรียกสั้นๆว่าบักยังส่วนอีกสามคนที่เกษียณตัวเองไปก็มีอารามิสที่ผ่านตัวเองมาเป็นบาทหลวงแล้วก็พอโทสที่ไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันและใช้ชีวิตไปกับสุราและนารีเพราะคิดว่าที่โลกใบนี้มันน่าอยู่ก็เพราะเรื่องพวกนี้แค่อย่างเดียวและคนสุดท้ายเขามีชื่อว่าเอทอสซึ่งเขาก็ผ่านตัวเองมาเป็นชาวไร่ชาวนาแล้วก็มีลูกชายหนึ่งคนที่มีชื่อว่าราอูแต่บักราอูก็ดันอยากจะเป็นทหารเพราะเห็นว่าเมื่อก่อนพ่อเป็นแล้วมันเท่ดีเออเป็นไปเถอะเผื่อว่าอนาคตจะได้เป็นนายกและในวันนี้บักราอูมันก็บอกว่าจะไปขอมั่นสาวในงานปาร์ตี้ที่บักหลุยได้จัดขึ้นในวังเพราะหลงรักเธอมาตั้งแต่เป็นเด็กและก็นั่นแหละบักราอูก็พูดจาไพเราะกับน้องคิดตินแบบกระหนุ่งกระหนิ่งภายในงานแต่ในขณะที่ไอ้สองตัวนี้กำลังงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกันจู่ๆบักกษัตริย์หลุยมันก็มองมาเห็นน้องคิดตินสุดแจ่มแล้วรู้สึกถูกอกถูกใจน้องคิดตินทั้งๆที่กำลังเดินโค้งอยู่กับบักราอูเออกูอยากได้อะไรก็ต้องได้บักหลุยก็เลยจัดการละเล่นสนุกสนานด้วยการเอาเครื่องประดับที่มีค่าไว้ที่ตัวลูกหมูและบอกว่าถ้าใครสามารถจับเจ้าหมูตัวนี้ได้ก็เอาเครื่องประดับไปได้เลยบักราอูที่รู้แบบนั้นก็บอกว่าเดี๋ยวกูจะไปไล่จับหมูเพื่อจะเอาเครื่องประดับมาให้กับน้องคิดตินเผื่อว่าน้องคิดตินจะพอใจและตอบรับการขอแต่งงานของมันเออรอพี่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ไปไล่จับหมูโชว์ให้ดูเออสุดยอดไปเลยจ้ะที่รักนั่นแหละครับพอทุกคนไปไล่จับลูกหมูบักหลุยก็แอบสะกดรอยตามน้องคิดตินและเข้ามากันนุ่งกันนิ่งกับน้องแบบสองต่อสองแต่น้องคิดตินที่รู้ว่าบักหลุยเป็นกษัตริย์ที่ชอบไล่ล่าการสแวกแก๊กก็บอกว่าเธอกำลังจะแต่งงานกับบักราอูเพราะว่าเราทั้งคู่รักกันมานานแล้วแต่บักหลุยจอมสแวกแก๊กก็ไม่สนใจ และบอกว่าอยากจะให้น้องคิดตินมาเป็นนางสนมเหมือนกับหญิงสาวคนอื่นเพราะมันรู้สึกอยากจะสวัสแกกับน้องคิดตินตั้งแต่แรกเจอเออกูเกิดมาเพื่อสิ่งนี้แต่ในขณะที่บักหลุยกำลังป้อนน้องคิดตินจู่ๆก็มีคนบุกเข้ามาและทำท่าจะเข้ามากระทืบกษัตริย์สายสวัสแกแต่มันก็ยังไม่ทันได้ทำอะไรและโดนบักยังใช้ดาบปาใส่จนตายหาไปหน้าตาเฉยบักราอูที่เข้ามาเห็นเหตุการณ์พอดีก็รู้ว่าบักหลุยมันบ้าสวัสแก๊กและคิดที่จะสวัสแก๊กกับน้องคิดตินก่อนมันมันก็เลยรีบพาน้องคิดตินกลับบ้านเพราะกลัวว่าบักหลุยจะโดนน้องคิดตินไปซะก่อนเออผู้หญิงตั้งเยอะแยะมาแย่งกูซะงั้นและในคืนนั้นทหารก็มารายงานบักยังว่าบักราอูมันขอยกเลิกการขอเข้ามาเป็นทหารราชองครักษ์เราเริ่มไม่ชอบขี้หน้าบักหลุยและบักยังก็เลยตรงมาที่บ้านของบักราอูจนได้มาเจอกับบักเอทอสหนึ่งในสี่ทหารเสือที่ปลดประจำการมาเป็นชาวไร่ชาวนาซึ่งมันก็ทำให้บักเอทอสดีใจมากเพราะไม่ได้เจอกับเพื่อนมาหลายปีแล้วแต่ก็ดีใจกันได้แค่แป๊บเดียวจู่ๆบักราอูก็โผล่มาและบอกว่าตอนนี้มันถูกสั่งให้กลับไปรบที่แนวหน้าจากคำสั่งของบักหลุยที่หวังจะให้บักราอูตายแล้วมันจะได้น้องคิตตีมาซาวแก๊กบักยังที่เพิ่งจะรู้พร้อมกันก็บอกว่าเดี๋ยวกูจะเข้าไปคุยกับบักหลุยให้เพราะกูก็รักบักราอูเหมือนกับที่รักเพื่อน love อย่างบักเอทอสเออเดี๋ยวกูจัดการให้ไอ้เพื่อน love แต่พอบักยังแว้นมากลับมาที่วังมันก็เห็นว่าตอนนี้ประชาชนกำลังอาละวาดอยู่หน้าวังเพราะเมื่อกี้นี้บักหลุยมันสั่งให้พวกทหารเอาของกินเน่าเสียไปแจกจ่ายให้กับประชาชนผู้อดอยากทำให้ประชาชนทนบ่ได้ก็เลยมาโวยวายอยู่หน้าวังกันแบบนี้เออเอาของเน่าไปให้กินเป็นใครๆก็ด่าบักยังที่ไม่ได้เป็นคนเลวร้ายก็บอกว่าเดี๋ยวกูจะเข้าไปคุยกับบักหลุยให้อย่าโวยวายกันให้มากเลยกูรำคาญแต่ประชาชนผู้อดอยากก็ไม่สนแต่ช่วยกันปาของเน่าเสียใส่บักยังบักยังก็เลยทำการแสดงโชว์ด้วยการชักกระบี่ออกมาจากฝักและฟาดฟันใส่แอปเปิลเน่าพร้อมกับแทงทะลุทะลวงใส่มะเขือเทศจนทำให้ทุกคนต้องตกใจเนื่องจากไม่เคยเห็นการแสดงโชว์แบบนี้มาก่อนเออถ้ามันทำได้ขนาดนี้พวกกูก็ไม่กล้าสู้กับมันแล้วจากนั้นบักยังก็รีบเข้ามาหาบักหลุยเพื่อจะรายงานสถานการณ์บ้านเมืองให้ฟังว่าตอนนี้ข้างนอกวังกำลังวิกฤตขั้นรุนแรงแต่บักหลุยก็ไม่สนใจและถามว่ามีอะไรอีกไหมบักยังก็เลยถามว่ามึงส่งบักราอูไปที่แนวหน้าก็เพราะว่าอยากจะสวัสแกงน้องคิตตินใช่ไหมบักหลุยที่ได้ยินแบบนั้นก็อารมณ์ขึ้นเนื่องจากมันเป็นเรื่องเสียฟอร์มที่อยากจะสวัสแกงกับเมียของชาวบ้านชาวช่องแต่มันก็ไม่กล้าพูดอะไรเพราะบักยังก็ขอร้องให้เรียกตัวบักราอูกลับเข้ามาในเมืองเนื่องจากบักราอูมันเป็นลูกของบักเอทอสที่เป็นเพื่อนสนิทที่สุดของบักยังเออขอร้องล่ะกูไม่อยากให้มันตายฟรีแต่พูดไปก็เปล่าประโยชน์เพราะบักหลุยก็ไม่สนใจทำให้บักราอูหนุ่มน้อยโดนปืนใหญ่ยิงใส่ตายห่าคาสนามรบทั้งนั้นที่มันก็ไม่ต้องมาตายแบบนี้ก็ได้เออดีแล้วกูจะได้ไปเกิดใหม่แล้วก็เพียงเวลาไม่นานจดหมายการตายของบักราอูก็ถูกส่งมาให้น้องคิดตินที่น้องก็ไม่รู้ว่าบักหลุยเป็นคนสั่งให้บักราอูไปตายทำให้น้องคิดตินเสียอกเสียใจและต้องเป็นม่ายขันหมากซะอย่างนั้นอ่าแล้วกูจะสวัสแกกับใครแต่คนที่เสียใจยิ่งกว่าก็คือเสด็จพ่อเอทอสที่คิดไว้แล้วว่าจะต้องเป็นแบบนี้มันก็เลยเกิดอาการสติแตกและรีบควบมาเข้ามาในวังเพื่อจะมาอาละวาดเท่าที่พอจะทำได้แต่มันก็ไม่สามารถสู้กับคนมากมายได้ทำให้บักเอทอสโดนจับได้อย่างง่ายดายแต่บักยังก็ไม่ถือโทษโกรธไอ้เพื่อน love ถึงแม้ว่าไอ้เพื่อน love จะแทงทหารตายไปสองสามคนแล้วก็ตามมันก็เลยสั่งให้ปล่อยตัวบักเอทอสและบอกว่ากูจะรับผิดชอบเรื่องนี้เองอ้าวอย่าบอกนะว่าพวกกูตายฟรี เวลาต่อมาบักหลุยก็เรียกน้องคิตตินเข้ามาหาเพื่อหวังที่จะเดินเกมสแวักแก๊กเหมือนเคยซึ่งน้องคิตตินที่กำลังเสียอกเสียใจก็ระบายทุกอย่างให้บักหลุยฟังไม่หยุดบักหลุยก็เลยทำหน้าที่รับฟังเพื่อจะเอาอกเอาใจน้องคิตตินทุกอย่างแถมมันยังพูดหวานล้อมว่าจะดูแลครอบครัวของน้องคิตตินเพราะรู้ว่าพ่อกับแม่ของน้องกำลังป่วยและไม่มีตังค์พอที่จะรักษามันก็เลยบอกว่าจะส่งหมอหลวงไปรักษาให้ทำให้น้องคิตตินดีอกดีใจและยอมทำทุกอย่างที่บักหลุยต้องการนั่นแหละครับบักหลุยก็เลยจัดการสแวักแก๊กกับน้องคิตตินแบบจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบถึงแม้ว่าน้องคิตตินจะไม่ได้รักมันเลยสักนิดเดียวแต่บักหลุยกลับไม่ได้คิดแบบนั้นเพราะมันเหมือนว่าจะหลงรักน้องคิตตินแบบหัวปักหัวปั๊มทั้งที่ปกติมันสแวักแก๊กอย่างเดียวแต่ไม่มีความรักเรื่องความรักมันห้ามกันบ่ได้และพอตกดึกในคืนนั้นทหารเสือเก่าทั้งสี่ก็แอบมาประชุมกันลับๆแล้วมันก็เป็นเรื่องของบักหลุยที่ปกครองบ้านเมืองแบบลอยถ้วยแถมยังทำให้บักราอูต้องมาตายห่าซึ่งไอ้สามตัวนี้ก็มีความเห็นตรงกันว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างเพราะถ้ายังปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปรับรองว่าประเทศชาติบ้านเมืองจะต้องเละตุ้มเป๊ะยิ่งกว่านี้เป็นแน่นอนแต่บักยังก็ไม่เอาด้วยและบอกว่ามันปฏิญาณตนไว้แล้วว่าจะปกป้องกษัตริย์องค์นี้ด้วยชีวิตเราคิดว่าทุกคนสามารถเป็นคนดีได้ถึงแม้ว่าบักหลุยมันเกินจะเยียวยาแล้วก็ตามบักเอทอกก็เลยบอกว่าถ้าเป็นแบบนี้พวกกูก็ไม่มีทางเลือกเพราะถึงเวลาที่กูจะต้องเจอกับมึงอีกครั้งคงจะต้องต่อสู้ให้ตายกันไปข้างหนึ่งเออคนจะอดตายกันหมดแล้วมึงยังจะหน้าหนารับใช้มันอยู่อีกเหรอบักปอบหลายวันผ่านไปไอ้สามตัวนี้ก็ปลอมตัวเป็นบาทหลวงเพื่อจะเข้ามายังคุกลับและช่วยบุคคลปริศนาออกไปจากคุกแห่งนี้ตามที่บักอารามิดได้วางแผนเอาไว้ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรเพราะบักเอทอสก็เอาศพนักโทษที่มีหน้ากากหุ้มใบหน้ามันแลกกับนักโทษที่ใส่หน้ากากคนนี้แบบเหมือนกันเป๊ะๆแล้วก็ทำการหลอกผู้คุมว่าไอ้นักโทษคนนี้มันตายในขณะที่กำลังชำระบาปทั้งๆที่นี่มันเป็นศพมาอยู่แล้วบักเอทอสก็เลยทำการเผาศพและบอกว่าเราต้องรีบเผาเรามันอาจจะเป็นโรคติดต่อที่ไม่มีใครอยากจะติดแน่นอนเออเผามันทิ้งไปซะแต่ถึงกระนั้นบักเอทอสก็ยังไม่รู้ว่าไอ้นักโทษคนนี้จะมีประโยชน์ในการปฏิวัติครั้งนี้ยังไงแต่มันก็ต้องหายสงสัยเพราะทันทีที่ไอ้สามตัวนี้ช่วยกันแกะหน้ากากเหล็กออกจากหน้าของบุคคลปริศนาก็ทำให้เห็นว่าพ่อหนุ่มคนนี้มีหน้าตาที่เหมือนกับกษัตริย์หลุยจอมสแวกแก๊กเป็นอย่างมากเรียกได้ว่าเหมือนกันเป๊ะเดะเพราะมันเป็นนักแสดงคนเดียวกันแต่แค่มารับบทบาทเป็นสองตัวละครเฉยๆเออดีจะตายได้ค่าตัวเป็นสองเท่าซึ่งพ่อหนุ่มคนนี้มีชื่อว่าฟิลิปและที่พ่อหนุ่มคนนี้มีหน้าตาเหมือนกับบักหลุยก็เพราะว่าเขาเป็นแฝดผู้น้องของบักหลุยแต่ก็มีไม่กี่คนที่รู้เรื่องนี้และที่พ่อหนุ่มคนนี้ต้องถูกจับใส่หน้ากากและถูกให้ขังอยู่แบบโดดเดี่ยวก็เพราะกษัตริย์องค์เก่ากลัวว่าลูกของเขาทั้งสองจะแย่งชิงบัลลังก์กันเด็ดพ่อก็เลยสั่งให้เอาตัวแฝดผู้น้องไปแอบไว้ในที่ห่างไกลแต่มันก็ยังไม่ซวยพอเพราะทันทีที่บักหลุยได้ขึ้นเป็นกษัตริย์มันก็สั่งให้ใส่หน้ากากบักฟิลิปและเอาบักฟิลิปมาขังเดี่ยวโดยที่บักฟิลิปก็ไม่รู้เรื่องเลยสักนิดว่าที่มันโดนทำแบบนี้น่ะเป็นเพราะอะไรเอออยู่ดีๆก็โดนจับใส่หน้ากากซึ่งบักฟิลิปที่โดนขังมานานถึงหกปีก็รีบขอบคุณในสามตัวนี้ที่อุตส่าห์แกะหน้ากากและช่วยมันออกมาจากการถูกขังบักมิก็เลยเล่าความจริงทุกอย่างให้ฟังว่าที่มึงโดนทำแบบนี้ก็เพราะมึงดันเกิดมาเป็นแฝดผู้น้องเออช่วยไม่ได้มึงดันเกิดมาซวยเองจากนั้นบักอารามิดก็บอกแผนการให้กับเหล่า my friend ฟังว่าเราจะเปลี่ยนตัวกษัตริย์ด้วยการให้บักฟิลิปไปเป็นกษัตริย์และจับบักหลุยมาขังเราวันๆมัวแต่สแวกแก๊กจนไม่สนใจชาวบ้านชาวช่องบ้านเมืองก็เลยต้องลุกเป็นไฟแบบนี้แต่มันก็มีเวลาเตรียมตัวไม่นานนักเพราะอีกไม่กี่วันจะมีปาร์ตี้หน้ากากที่ชาวผู้ราบมากดีทั้งหลายจะพากันไปเต้นรำกันในวังตามประสาคนชอบปาร์ตี้ซึ่งมันก็เป็นจังหวะที่บักฟิลิปจะเข้าไปสับเปลี่ยนตัวกับบักหลุยโดยที่ไม่มีใครจับได้จากนั้นก็ให้บักฟิลิปแต่งตั้งมันทั้งสามตัวเป็นที่ปรึกษาเพื่อที่จะบริหารบ้านเมืองให้กลับมาอยู่ในสภาวะปกติโดยที่ไม่ต้องนองเลือดแล้วรบราฆ่าฟันกันเหมือนกับการปฏิวัติทั่วไป เออเขาเรียกว่าการปฏิวัติแบบแอบหลอย ในขณะเดียวกันที่บักหลุยที่ตอนนี้ก็เพิ่งจะรู้ข่าวว่าไอ้บักฟิลิปน้อง love เพิ่งจะตายห่าคาหน้ากากเมื่อกี้นี้แต่มันก็ไม่ได้เศร้าโศกเสียใจเพราะไม่ได้มีความผูกพันหรือสนใจชีวิตของน้องชายเลยสักนิดซึ่งมันก็แตกต่างกับเด็ดแม่ที่รู้สึกเสียใจอย่างสุดซึ้งจากการที่ลูกชายคนเล็กเพิ่งจะตายห่าเพราะเด็ดแม่ไม่เคยรู้เลยว่าลูกชายคนเล็กของเธออยู่ตรงไหนเนื่องจากโดนปิดกั้นทุกทางและก็รวมทั้งบักยังที่ไม่รู้เหมือนกันว่าพระราชินีมีลูกแฝดเออก็กูไม่ได้เป็นคนทำคลอดแล้วก็เหมือนว่าบักยังมันจะแอบมีความสัมพันธ์ลับๆกับพระราชินีก็คือน่าจะเคยเป็นแฟนกันก่อนที่กษัตริย์องค์เก่าจะจับเธอมาทำเมียแม่งเอ้ยกษัตริย์แต่ละตัวมันชอบเล่นเมียชาวบ้านทุกคนเลยเปล่าวะหลายวันผ่านไปทหารแก่ทั้งสามคนก็พยายามเปลี่ยนบักฟิลิปเด็กซอกราวให้มีท่าทางและลักษณะเหมือนกับบักหลุยนั่นก็เพื่อที่ทุกอย่างจะได้เนียนตาแต่ก็เหมือนจะมีเวลาในการเตรียมตัวน้อยลงกว่าเดิมเพราะบักหลุยก็ดันเลื่อนวันงานปาร์ตี้หน้ากากให้มีการจัดให้ไวกว่าเดิมเพราะช่วงนี้มีปากมีเสียงกับน้องคิดตินเนื่องจากน้องเริ่มรู้สึกผิดที่ต้องมาโดนบักหลุยสวแกทุกวันทุกคืนทั้งที่น่าจะคิดได้ตั้งแต่ทีแรกเออแต่ก็ยังดีกว่าคิดไม่ได้เวลาต่อมาบักอารามิก็มาแจ้งข่าวให้พระราชินีทราบว่าลูกชายอีกคนของเธอยังไม่ตายและกำลังต้องการความช่วยเหลือจากเด็ดแม่เพราะคนที่จะทำให้บักฟิลิปใช้ชีวิตในวังได้ก็คือเด็ดแม่เพียงแค่คนเดียวเออมึงต้องช่วยลูกมึงนะแม่นะแล้วพอถึงเวลาของงานปาร์ตี้หน้ากากไอ้พวกนี้ก็รีบทำทุกอย่างตามแผนถึงแม้ว่าจะยังไม่ค่อยพร้อมก็ตามซึ่งบักหลุยที่ไม่รู้อิโนอิเนก็เริ่มมองเห็นคนใส่หน้ากากเหล็กที่บักฟิลิปน้อง love เคยใส่แล้วมันก็เป็นฝีมือของสามทหารแก่ที่อยากจะทำให้บักหลุยเกิดอาการหลอนซึ่งมันก็ดันได้ผลเพราะบักหลุยก็เกิดอาการสติแตกและคิดว่าโดนผีน้องชายหลอกมันก็เลยเข้ามานอนพักในห้องเพื่อจะสงบสติอารมณ์สักแป๊บหนึ่งแต่ก็นอนได้แค่แป๊บเดียวไอ้พวกนี้ก็โผล่เข้ามาและซัดหน้าบักหลุยไปหนึ่งทีจากนั้นก็รีบสลับเสื้อผ้าเพื่อให้บักฟิลิปกลายเป็นบักหลุยส่วนบักหลุยก็กลายเป็นคนธรรมดาที่เหมือนกับบักฟิลิปตอนซอกกราวเออให้มันไปใช้ชีวิตแบบลำบากตรากตรำดูบ้างแล้วก็สำเร็จนะครับบักฟิลิปก็ทำตัวเนียนเป็นกษัตริย์แต่มันก็ยังมีอาการประหม่าเพราะเกิดมาก็ยังไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนเออใครมันจะไปเคยแต่ในขณะที่บักฟิลิปกำลังนั่งชมการเต้นรำจู่ๆแม่สาวจ้ำม่ำคนนี้ก็มาสะดุดล้มต่อหน้าบักฟิลิปบักฟิลิปที่เห็นแบบนั้นก็เลยรีบเข้ามาพยุงแม่สาวจ้ำม่ำทำให้ทุกคนพากันตกอกตกใจเพราะปกติกษัตริย์องค์นี้ไม่เคยมีน้ำใจไมตรีให้กับใครแบบนี้มาก่อนอ้าวทำไมกษัตริย์กูเปลี่ยนไปแต่ทุกคนก็มึนงงได้ไม่นานจู่ๆเด็กแม่ก็โผล่มาและเดินตรงมาหาลูกสุดที่ love ทั้งที่ปกติเธอไม่เคยออกมาเจอกับลูกมานานแล้วนั่นก็เพราะเธอรู้แล้วว่าไอ้นี่คือบักฟิลิปที่เพิ่งจะถูกสับเปลี่ยนตัวกับบักหลุยเมื่อกี้นี้อันนี้แม่เองจำแม่ได้ไหมลูกจ๋าใครมันจะไปจำได้กูเพิ่งจะเคยเห็นมึงครั้งแรกอ้าวอะไรวะแต่เด็กแม่ก็ไม่สามารถที่จะคุยอะไรกับบักฟิลิปในตอนนี้เพราะมีคนอยู่เยอะเกินไปเด็กแม่ก็เลยบอกว่าถ้าเสร็จจากงานแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันนะลูกนะเพราะแม่มีอะไรจะคุยกับลูกตั้งเยอะโอเคได้เลยฮับฟูแม่งทำไมลูกกูเป็นแบบนี้วะแต่พอเด็กแม่เดินกลับไปได้แค่แป๊บเดียวจู่ๆน้องคิตตินก็โผล่มาและด่าว่าบักฟิลิปเป็นชุดเป็นชุดว่าเป็นคนที่ทำให้บักราอูตายทั้งที่ความเป็นจริงบักหลุยต่างหากที่เป็นคนทำแต่ถึงบักฟิลิปจะไม่รู้เรื่องมันก็เดินเข้ามาขอโทษและบอกว่าจะชดใช้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้ทำลงไป ทั้งๆที่มันไม่ได้ทำอะไรและเพิ่งจะมาเมื่อกี้นี้เองแต่การที่บักฟิลิปขอโทษมันก็ทำให้บักยังต้องประหลาดใจอย่างหนักเพราะตั้งแต่ที่มันเคยอยู่กับบักหลุยมาก็ยังไม่เคยได้ยินคำขอโทษจากปากของมันมาก่อนบักยังที่สงสัยอย่างแรงก็เลยสั่งให้พวกทหารลูกกระจอกทำการปิดทางเข้าออกให้หมดจากนั้นก็เข้ามาหาบักฟิลิปและบอกว่ากูต้องการคุยกับมึงด่วนเพราะกูรู้สึกทะแม่งทะแม่งอย่างแรงเออทำไมวันนี้มึงเป็นคนดีจังแม่งอะไรวะเป็นคนดีก็ผิดนั่นแหละครับสามทหารแก่ก็ถูกจับได้ว่าเอาตัวปลอมมาเปลี่ยนกับบักหลุยตัวจริงไอ้พวกนี้ก็เลยมายืนคอมเมนต์กันเพราะไม่รู้ว่าจะทำยังไงกันต่อดีแต่ด้วยความมั่วไอ้ตัวของไอ้พวกนี้ก็ทำให้บักยังได้บักหลุยกลับคืนมาแถมยังสามารถจับบักฟิลิปเอาไว้ได้โดยที่ทหารแก่ทั้งสามก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้เพราะกระแสน้ำพัดเรือออกไปไกลแล้วเออโชคดีนะและอีกสักพักบักหลุยก็เอาตัวบักฟิลิปมาด่าด่าด่าจนทำให้บักยังรู้ความจริงว่าแท้ที่จริงแล้วบักฟิลิปมันไม่ใช่แค่คนที่หน้าเหมือนกับบักหลุยแต่มันคือน้องชายแท้ๆของบักหลุยที่โดนบักหลุยทรมานทรกรรมจนต้องกลายเป็นคนไร้ตัวตนแบบนี้แต่แม่ที่รู้ว่าลูกอีกคนถูกจับได้ก็เลยรีบเข้ามาห้ามบักหลุยว่าไม่ให้ทำอะไรน้องชายแท้ๆของตัวเองบักยังที่เพิ่งจะรู้ความจริงก็พยายามช่วยขอร้องเหมือนกันแต่มันก็ไร้ประโยชน์สิ้นดีเพราะบักหลุยก็สั่งให้เอาตัวบักฟิลิปกลับไปใส่หน้ากากและถูกจองจำเหมือนกับที่เคยผ่านมาแถมยังสั่งให้บักยังรีบออกไปตามล่าทหารแก่ทั้งสามแบบจับตายเพราะเมื่อกี้มันต่อยหน้ากูเออกูปวดหน้าไปหมดแล้วแต่บักยังก็ไม่ทันได้ไปไหนเขาก็ได้ยินเสียงกุกกักกุกกักอยู่ในห้องนอนของน้องคิตตินแล้วพอเปิดเข้าไปดูก็พบว่าน้องคิตตินตัดสินใจปิดชีวิตตัวเองไปซะแล้วอ้าวตายซะแล้วแม่สาวคิตตินซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็ทำให้บักยังคิดได้ว่ายังไงบักหลุยบ้าสวัสแกก็ไม่น่าจะกลับตัวเป็นคนดีมันก็เลยแอบส่งสารให้กับเพื่อนทหารแก่ว่าบักฟิลิปถูกขังไว้ตรงไหนเพราะเหลืออดกับบักหลุยแล้วเหมือนกันซึ่งบักหลุยที่ตอนนี้ไม่ไว้ใจใครแล้วก็บอกให้ทหารจับตาดูบักยังและถ้ามีอะไรผิดปกติให้รีบมารายงานกูด่วนเลยแต่ช่วงนี้กูไม่ไว้ใจใครแล้วและอีกสักพักทหารแก่ทั้งสามก็ใช้อุบายลงมาที่คุกใต้ดินเพื่อจะมาช่วยบักฟิลิปที่บักยังบอกว่าถูกขังไว้ที่นี่ซึ่งการช่วยเหลือก็ไม่ได้ยากอะไรเพราะพวกเขาก็สามารถพาบักฟิลิปออกมาจากห้องขังและกำลังจะวิ่งออกไปจากคุกแห่งนี้แต่จู่ๆบักยังก็โผล่มาและบอกว่าตอนนี้น่ะบักหลุยมันเอาทหารมาล้อมไว้หมดแล้วซึ่งมันก็ทำให้ทหารแก่ทั้งสี่กับบักฟิลิปหน้ากากเหล็กไม่สามารถหนีออกไปจากคุกแห่งนี้ได้พวกเขาทุกคนก็เลยต้องยืนหยัดสู้ทั้งๆที่ก็รู้ว่าไม่น่าจะสู้ได้เออมันมากันเยอะสักขนาดนั้นแต่ทหารที่เข้ามาด้านในมันก็เหมือนจะมีน้อยเกินไปทำให้ทหารแก่ชนะการต่อสู้และยืดเวลาตายกันได้อีกสักแป๊บหนึ่งเออถือซะว่าได้พักยกและในระหว่างที่พักผ่อนบักยังก็สารภาพกับทุกคนว่าที่มันต้องปกป้องบักหลุยก็เพราะว่าแท้ที่จริงแล้วบักหลุยก็คือลูกกูเนื่องจากก่อนที่พระราชินีจะโดนจับแต่งงานมันเคยสวะแกกับกูมาแล้วนับไม่ถ้วนเออผลงานกูทั้งนั้นซึ่งมันก็ทำให้บักยังต้องทนรับใช้ลูกและเมียของตัวเองโดยที่ไม่สามารถเปิดตัวได้เออใครมันจะไปกล้าเล่าเรื่องแบบนี้ส่วนบักหลุยที่รู้ว่ายังไงมันก็ชนะก็บอกให้ทุกคนมอบตัวซะจะได้ไม่ต้องตายแบบทรมานทรกรรมก็คือยังไงก็ตายหากันเหมือนเดิมแต่ทหารแก่พวกนี้ก็ไม่ยอมและยืนเป็นแถวหน้ากระดานเพื่อจะวิ่งเข้าไปสู้กับปืนผาหน้าไม้ที่หันปากกระบอกมาหาพวกเขาทุกคนแต่ทหารพวกนี้ก็ไม่อยากจะยิงเพราะทหารแก่ทั้งสี่คือเน็ตไอดอลของทหารในวังทุกคนซึ่งมันก็ทำให้ทหาร เอฟ ซี ทุกคนพากันยิงเบี่ยงไปทางที่ไม่มีคนหรือหลับตายิงมั่วๆซึ่งมันก็แน่นอนว่าทหารแก่ทั้งสี่ก็ไม่เป็นอะไรและเดินตรงมาหาบักหลุยหน้าตาเฉยอ้าวซวยละกูแต่บักหลุยก็ยังไม่สลดและจะทำการเอามีดไปแทงบักฟิลิปแต่บักยังก็ไม่ยอมและรีบเอาตัวเข้ามาขวางเราไม่อาจจะทนให้ลูกชายคนโตต้องมาฆ่าน้องชายของตัวเองอ้าวแล้วมึงให้ลูกฆ่าพ่อแทนเนี่ยนะแม่งโคตรจะบาปกรรมบักฟิลิปที่เห็นว่าเด็ดพ่อโดนแทงก็เลยเข้าไปนัวเนียกับพี่ชายใจโฉดแต่มันก็เปล่าประโยชน์เพราะเด็ดพ่อก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหว และตายห่าต่อหน้าต่อตาทุกคนซะอย่างนั้นอ่ะพ่อกูตายนายกองคนนี้ที่เริ่มจะรู้เรื่องราวก็เลยไล่ทหารทุกคนออกไปจากตรงนี้เพราะเรื่องราวมันซับซ้อนและเกรงว่าเรื่องจะแพร่งพรายไปมั่วอีตัวนั่นแหละครับหลังจากนั้นบักฟิลิปก็สลับตัวกับบักหลุยจอมสแวักแก๊กโดยที่ทหารพวกนี้ก็ไม่รู้เรื่องว่าไอคนที่อยู่ภายใต้หน้ากากมันคือกษัตริย์หลุยตัวจริงไม่ติงนังบักฟิลิปที่แค้นพี่ชายซะเหลือเกินก็สั่งให้พาตัวบักหลุยไปขังไว้ในคุกโดยที่มีคนใบ้หูหนวกเป็นผู้คุมเพราะจะได้ไม่ต้องได้ยินเสียงหรือสื่อสารกับบักหลุยไปตลอดชีวิตเออสมควรและทำยังไงก็ได้แบบนั้นนี่แหละเวรกรรมของจริงจากนั้นบักฟิลิปก็แต่งตั้งทหารแก่ทั้งสามเป็นที่ปรึกษาเพื่อจะได้ช่วยบริหารบ้านเมืองประเทศชาติจะได้กลับมาสงบสุขสักทีซึ่งบักฟิลิปก็สามารถปกครองบ้านปกครองเมืองและบริหารราชการจนทำให้ประชาชนอยู่เย็นเป็นสุขและไม่ถูกเกลียดขี้หน้าเหมือนกับบักหลุยถึงแม้ว่ามันจะชอบสแวักแก๊กเหมือนกับพี่ชายของมันก็ตามเรื่องแบบนี้ใครก็ชอบแล้วเรื่องราวก็จบเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับหนังเรื่องนี้และพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับและถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปแล้วมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ